สวัสดีครับวันนี้เราจะเอาสัตว์เรามาวิ่งแข่งกันนะครับวันนี้ เริ่มจากเจ้านี่เลยเจ้าอีกัวน่าตัวนี้เลยครับ วิ่งครับวิ่งครับอ่า นี่กับเจ้า crocodile อีกัวน่า crocodile วิ่งครับ โอ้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 วิ่งครับวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยโอ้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  ไอ้ โอ้โหตัวนี้เจ้า crocodile เป็นผู้ชนะครับตัวนี้ครับ อ่าหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน มา ตัวต่อไปคือ เจ้าหมาลับเบอร์ตัวนี้ อ้าวโอ้วิ่งไวมากตัวนี้ครับอ้าวหนึ่งสองสามแข่งกันเลยครับ นี่อ๋อเน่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 ผู้ชนะของเราตัวนี้ครับ อ้าวมีอะไรครับ มีควายฟ้าตัวนี้ ครับเจ้าเอา เจ้าไทรเซราทอป อ้าวลองวิ่งแข่งดิครับ โอ้ควายครับควายฟ้าครับควายฟ้าแซงครับตัวนี้ โอ้โอ้ควายฟ้าเบียดไทรเซราทอปเข้ามาแล้วเออ ควายฟ้าตัวนี้เก่งมากครับ มีอะไรอีกครับ มีวัว อ่า วัววัววัวกับควายนี่ครับแข่งกันนี่ครับหนึ่งสามเอา ไอ้ไอ้โอ้ควายเบียดไม่ติดครับ นี่ว่าเราเป็นฝ่ายชนะครับ อ่ามีอะไรอีกครับช้างแมมมอ ไดโนเสาร์คอยาวอ่า ตัวนี้ครับตัวนี้ครับเอาเดินครับเดิน เออช้างแมมมอสครับเป็นผู้ชนะอ่า อ่า อ่าคู่สุดท้ายเลยครับเจ้าชิเด็ก เจ้าไดโนเสาร์พีเดเตอร์ตัวนี้ อ่าเน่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 อ่ามาคนปืนเราก็มีครับ อ่า ปลานีโม่ตัวนี้ เอออ่า เอาเอา เน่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  อ่าฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย